สำหรับความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 64 ดาราสาว นก อุษณีย์ พร้อมด้วยอาบี ได้เดินทางมาทำบุญที่วัดรวง ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ตามที่ได้มีการนัดหมายกับชาวบ้านไว้ก่อนหน้านี้ โดยมีชาวบ้านมาให้การต้อนรับและผูกข้อไม้ข้อมือ ตามประเพณีชาวอีสาน เพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจ สู้กับคดีความที่ถูกกล่าวหา นก อุษณีย์ได้เปิดเผยว่าในส่วนของคดีความให้เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมาย ซึ่งได้ตั้งทนายให้เป็นผู้ดูแลในส่วนของคดี หลังจากที่ตนนิ่งมานานไม่ตอบโต้ใดๆ ตลอดระยะเวลาที่ถูกสังคมกล่าวหาทำให้มีเกรียนคีย์บอร์ดว่ากล่าวตนในทางเสียหาย จึงให้ทนายความรวบรวมหลักฐาน เพื่อดำเนินการทางกฎหมาย ฟ้องแน่นอน พร้อมขอบคุณแฟนคลับที่ยังให้กำลังใจด้วยดีเสมอมา ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ